ในพื้นที่ตรงนี้นะครับได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของน้ำใช้ตอนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ ทางที่ได้เห็นอยู่นี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่รับความเดือดร้อนทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องของ น้ำใช้ตอนนี้ไม่มีน้ำจะใช้กันแล้วนะครับ ในพื้นที่ของตำบลโป่งร้อนของเรานะครับ วันนี้ก็ได้รับ ความเมตตาจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี โดยท่าน นายกธนพลกิจการได้นำเครื่องจักรมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรา ก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านตำบลโป่งร้อน ตอนนี้ทางผมเองอยาก วอน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการ จัดสรรงบประมาณที่มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในเรื่องของภัยแล้ง ตอนนี้ในพื้นที่ของเรานั้น ได้ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักนะครับ ก็ มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้ในเรื่องของ ท่อน้ำดิบก็ดีในเรื่องของการหาแหล่งน้ำเพื่อที่จะมาเติม แหล่งน้ำที่เรากำลังขุดตรงนี้นะครับ เพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้รับ การช่วยเหลือที่ยั่งยืนนะครับ นะครับ ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับวันนี้พี่น้องของเราเดือดร้อนอย่างหนักมากนะครับ น้ำในเรื่องของการเกษตรตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีใช้แล้ว น้ำจะใช้ก็ยังไม่มีแล้วนะครับ ผมเองในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนในตำบลโป่งร้อน ขอฝากไปยัง ผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราด้วยครับ
ครับตอนนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้เราเจอปัญหาภัยแล้งอย่างหนักเลยค่ะน้ำ บริโภคอุปโภค ทุกวันนี้ไม่มีเลยชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมากจากภัยธรรมชาติความแล้งครั้งนี้ถึงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือเราด้วยป้าอาบน้ำทุกวันนี้คันยิกยิก ไม่มีเลยค่ะเราไม่มีแหล่งน้ำจริงๆอำเภอโป่งนี้ยอมรับ
นี่วันนี้เนี่ยทางอบจได้สนับสนุน
ได้ได้สนับสนุนค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกโจ้ไม่ว่าจะเป็นทางนายอำเภอไม่ว่าจะเป็นทางกำนันทางสภาตำบลนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องหน่วยงานต่างๆกำนันก็ทั้งสองท่านนะคะ